ใช้ใบไผ่สองใบซ้อนกัน
สองใบ ฝั่งนี้ลื่นๆ
ด้านผิวเรียบ
ฝั่งนี้
ห่อเข้าข้างใน
เป็นขน
ด้านที่มีขนอ่อนๆอยู่ข้างนอก พับเข้ามาตรงกลาง
ตรงนี้ให้มีแค่นี้
แล้วม้วนให้เป็นทรงกลวยแหลมแบบนี้
มายังไม่ได้เวลากลับ รอแป๊บหนึ่ง
ใส่เผือกกวนก่อน ตามด้วยข้าวผัด
มันจะ ลืมให้ดู
และท็อปปิ้ง หมูสามชั้น ไข่แดง เห็ดหอม แปะก๊วย กุนเชียง หรือจะใส่ท็อปปิ้งแบบอื่นๆก็ได้นะคะ คุมทรงให้เป็นสามเหลี่ยม ปัดปลายลงให้เกิดมุมแหลม เมื่อม้วนพับให้ออกแรงบีบเบาๆให้เนื้อแน่นข้างใน ท็อปปิ้งอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเติมแบบไหนก็ได้นะคะ เมื่อม้วนพับให้ออกแรงบีบเบาๆให้เนื้อแน่นข้างใน นำไปมัดกับเชือกให้วนผ่านตรงกลางชิ้น เชือกจะขวางแกนกลางของใบไผ่ ผูกเป็นปมกระตุก
เป็นไงมั่งตรง
นำไปนึ่งพร้อมกันจนสุก นำไปแขวนพร้อมจำหน่าย
ค่ะ จากที่ได้รับชมไป หากต้องการเรียนเพิ่ม ก็ติดต่อเข้ามาได้ทางเว็บไซต์เบอร์โทร แล้วก็ทางไลน์นะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามในเมนูถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ